ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาจะเป็นยังไงถ้าเราเข้าไปสู่การแข่งขันสุดชุลมุนชุลโจรในการทำบาร์บีคิวหัวมนุษย์ใช่แล้ว ก่อนหน้านี้เราเคยเล่นเกมไอติมหัวเพื่อนมาแล้วคราวนี้มันคล้ายๆกันแต่มันเป็นบาร์บีคิวหัวมนุษย์หัวเพื่อนนั่นเอง เราจะต้องเอาไม้เสียบลูกชิ้นไปจิ้มหัวเพื่อนมาปิ้งย่างเป็นบาร์บีคิวแซ่บไปดูกันดีกว่าว่าหมาจะจิ้มใครได้บ้างหรือหมาจะโดนทุกคนจิ้มแบบบุฟเฟ่กลายเป็นบาร์บีคิว husky ไปดูกันเลย โอ้ยพี่ร็อค
โอเคเราก็จากฮัสเก้
วันนี้เราถึงเวลามาลุมมาตุ้มกันอีกแล้วเบล ก่อนหน้านี้เราเคยเล่นเกมไอติมโคนหัวมนุษย์มาแล้วจำได้ป่ะ
ใช่แล้วฮัสกี้คราวนี้เราจะเอาไม้จิ้มฟันธรรมดาโอ้โหโชว์เลยนะโชว์เลยนะ
มีคนมาขิงเอาว่าไม้เรามันกากไม้เริ่มต้น
ไม้กากๆแบบนี้แหละจะทำให้คนอื่นนั้นตกซีโรราเป็นของเรา
เนี่ยเราต้องวาร์ปเพิ่มลงไป
ว้า
ว้าวแมปทะเลทรายแล้วเราก็ต้องจิ้มหัวเพื่อนเป็นบาร์บีคิวแบบนี้
ว เฮ้ย <laughs> ได้เลย
นี่เบเบ
ได้แล้วหนึ่งเลยเฮ้ยโอ้ยฮัสกี้เดี๋ยวจะนี่ล้างแค้นได้ไงว้าวได้ลูกชิ้นสองลูกแล้วคุณผู้ชมแล้วก็จะเอาไปเผาบาร์บีคิวเพราะ
เบ เบ
ไอ
คือเกมแนวนี้ฮัสกี้ไม่ค่อยถนัดจริงๆ
มาคราวนี้แหละ นี่
คือเจ๊เจ๊เจ้านี่มันมันหล่อเท่มันจะได้สองคน มันกด skill ได้ด้วยนะพี่ร็อค อันนี้กด skill ด้วยตัว Q ไม่เห็นมีอะไรเลยหรือว่า เออของเรามันกากเกินไม่มี skill ตรงนี้มันดูชุลมุนชุลโจรไงไม่รู้เบ เรามาเปลี่ยน stick ใหม่ดีกว่า อุ๊ย มี quest มาได้รางวัลเฉยเลย มาทำอะไรไปก็ไม่รู้ตัวเลยเว้ยเหรอ มามีตังพันสอง
ฮัสเก้โดเดดูพี่ตะก่อน
อุ้ยไม่เราไปได้อะไรมาหล่อเท่มามีตังพันสองไว้หมาแซงพี่ร็อคได้นี่
จะ จะปริงสติ๊กจามซุปเปอร์ว้าวอันนี้จะทำให้เรากระโดดสูงได้มาลองดิลองดิ
พี่ร็อคของหมาคือ stone stick
ไหนวะ
เออมีคนถ่ายตังขอ Robux หมาก็ไม่มีเหมือนกันหมาค่อนข้างจนไหนดูหน่อย อันนี้เบ
เจ๋เน่ไปกันล่ะดูดูพลังพิเศษ มาดิ เน่สามารถกระโดดสูงได้ครับคุณผู้ชมมีแค่นี้แหละ ปิ้งย่าง
ว้าวหมาเรียกลูกบอลออกมาได้นี่จิม จิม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 ว้าวมาได้ซอฟเบลทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะทุกคน
บางว่ามันมีรถโรงเรียนมารับเราด้วยเขาบอกว่ารถกำลังจะออกในอีกยี่สิบวิ
แล้วไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันลองดูไหม
ลองมาอยากรู้ว่ารถโรงเรียนมันจะไปไหน
อืมจิ้มรัวๆจิ้มรัวๆฮัสกี้รอพี่ด้วยฮัสกี้รอพี่ด้วย
พี่ร็อคมาเร็วหมาอยู่ที่รถโรงเรียน
เจ๊ เจ๊เจ๊
เอาทุกคนหมาจะช่วยพี่ล็อกแต่หมาจิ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 เบ้
แล้วสรุปรถมันไปไหนอะ
รถมันไปท่าตรงนั้นแค่นั้นเอง
มาดิเจ๊ผมเอาจริงแล้วบอกเลย
พี่ล็อกมันมันปัญญาอ่อนมันแค่มาจากก่อนนึงมาอีกก่อนนึงเท่านั้นเองเราเดินมาได้ด้วยสองเท้าตัวเองนะเว้ย
มาง้อดูพี่ซะก่อนเด้
หมามีอะไรอยากลองลูกพี่เสียบหัวเพื่อนแล้วลองไปปิ้งบาร์บีคิวดูดิ
ลองตั้งแต่แรกแล้วไงที่แกมาทิมชั้นคืนน่ะ
แล้วมันเป็นยังไงเบ้ ตอกแม่เบ้
นี่ flashbang เจอไม้ flashbang เข้าไป จิบบทไปสนลูกใคร
เพื่อนใครก็ได้มาเป็นบาร์บีคิวได้ อ๋อมันจะมันจะมาตกแมปอีกแล้วเบ้ เจ้าหินไปกิน โอ้โหมองไม่เห็นว้าวพี่ล็อกหมาจ้าหมามองเลยไม่เห็นเลยเมื่อกี้ใครทำอะไรใครเปิดเหม่งเมื่อกี้สว่างโล่เลย
ไม้พี่เองอ่ะไม้มันแสดงท่ามันจ้าซะเหลือเกิน
เบล
อืม
เอาเบ เอาทุกคนลองนับดู husky ตุยไปกี่รอบแล้ว เบ อุ้ยแมปใหม่
ว้าวซ่า
ว้าวแบบน้ำแข็งหล่อเท่ ในเอากินระหว่างตุยเย่นี่แหละได้ยี่สิบสองบาทด้วยในที่สุดนี่เลยหมาได้หัวใครสักคนมาแล้วหมาจะไปปิ้งบาร์บีคิวทุกคนนี่คือสิ่งที่เราควรทำนะนี่
มังง้อบอกเขาเลยว่าปิ้งบาร์บีคิวนั้นมันมีประโยชน์ยังไง
มายังปิ้งไม่เสร็จเลยโดนสวบ สวบหน้าเตา
ถ้าเราปิ้งบาร์บีคิวนะครับเราจะสามารถได้เงินเพิ่ม หนึ่งจุดห้า เท่า
เราแค่ไปยืนเฉยๆมันก็ปิ้งแล้วเหรอเบ้เหรอ
ใช่เราไปใกล้ๆเตามันก็ปิ้งแล้ว
เออในใน husky ล่างทอง husky ล่างทอง husky ล่างทองนี่ husky เกี้ยวกาดนี่ปิ้งย่างบาร์บีคิวเราแค่ยืนอยู่บนนี้เฉยๆเหรอพี่เหรอ
ใช่แล้ว
ว้าวงำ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 นี่หมามาแล้วเอบ เอบ นี่ หมาไม่รู้มากินก่อนทุกคนหมามองเลยไม่เห็นเลย เนี่ยแหละอันเนี้ยทำหมาตัวเย่แบบบุฟเฟ่ต์น่ะขอลองหน่อยไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันธรรมดา
เว้ยไม่ธรรมดาอันนี้ของดี
นี่ ว้าวหล่อเท่งกำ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 
ว้าว husky จะได้ lucky stick lucky stick สุดหล่อเท่พลังคืออะไร
เอาเบร
เอ้ยเน่ของฉันไม้ยาวกว่าเพื่อนเน่บอกเลยโอ้โหอย่างกับเงากวนอูมาสิครับ เน่ lucky stick เน่พลังสุดยอดเลยครับเจ๊ผมขอผมขอจิ้มหน่อย เจ๊
เบคอนตัวนี้มันบินได้อะเบ้หรอก
ใช่ husky พี่รำคาญตอนนั้นมากเลยเนี่ยไม่ไหวกับมันละ
มันค่อนข้างโกงหมาสวบมาไปแล้ว มาเก่งไหมอ่ะ
เน่ฮัสกี้พี่ได้แบบ untouchable
เออ
untouchable untouchable โหไอเบคอนตอนนี้มันมันไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะเดี๋ยวจะสอยกลางอากาศโชว์นั่นแหละมาเดเฮ้ยมันใส่มันใส่โค้ดแอดมินป่ะวะฮัสกี้
เนี่ยมีคนพิมพ์ด้วยว่าเขาบินได้ไงเขาโกงไงฮะทุกคน
แบบนี้ไม่ดีนะครับคุณผู้ชม report แป๊บ
แล้วเนี่ยเขาเป็นอมตะด้วยหรือเปล่าไม่มีใครจิ้มเนี่ยล่วงหน้าฟาดพื้นไปแล้วสมน้ำหน้า
เน่ฮัสกี้ดูลูกกระจอกพี่ดำๆเต็มจอไปหมดเลยนี่นะครับความสามารถพิเศษที่เรียกว่าซัมมอล
นี่เนี่ยมาจิ้มเพื่อน
เออหมาโง่พี่รำคาญในเบคอนตัวนี้มากเลยอะ
นี่ รู้ว่าอย่าไปยุ่งกับวานมันโกง
เฮ้ยเฮ้ยมันโดนพี่มันโดนเนี่ย
หมาได้ที่สามสุดยอดไปเลยทุกคนนี่ขนาดหมาตัวแย่เป็นผักปลาขนาดนั้นหมายังจะได้ติดอันดับกับเขา เขานี่แหละหมาจะต้องรอดนี่ flashback
ว้าวเฮ้ย husky ฉันว่าตังค์ฉันพอแล้วอะ
พอซื้ออะไร
พอซื้อไอ้นี่แล้วอะอะไรเนี่ยสองพันห้าเนี่ย
โอ้ยหมายังไม่ได้เลยสองพันห้า
เออ speed stick
พี่ล็อกหมาคิดไปเองเปล่าทำไมเราเดินเร็วขึ้น
แกได้ item อะไรเปล่า
มาได้อะไรเข้าไปมาทำอะไรลงไปทุกคนมาทำอะไรลงไปก็ไม่รู้นะทำไมหมาเดินเร็วขนาดนี้ นี่เนี่ยพี่ชาย นี่ คือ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 เวเหรอ
ทำไม
อันดับมันเปลี่ยนไปแล้วมาดูสิจอ
หน่อยเด้บางก็เจอกระบองใหม่ฉันหน่อยอืมซอส stick
เจ๊คนนั้นเนี่ยแอบซุ่มอยู่บนต้นไม้มาหลายรอบแล้วเนาะ
นี่ใครเดินเข้ามาในซอสมันก็จะลื่นปื๊ดหัวปาร์ตแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ว้าว unlock speed stick
ดี
นี่แหละถึงเวลาเปลี่ยนไม้
ดีมากก็
นี่ speed stick ก็ไปทำอะไร
มันก็แค่วิ่งเร็วขึ้นนะป่าวะ
มันจะมี ability ตัว Q เนี่ยขอไปดูหน่อย วะ เลนกลางมันไม่ค่อยมงคลทุกคนเราลงเลนอื่นดีกว่านี่ไงมันทำให้เราแดชพุ่งไปข้างหน้าได้แป๊บหนึ่งคนนั้นทำอะไร นี่เออ ใครใครใครมา
มาราดซอสหน่อยดิบ๊บ บ๊บเบ้
กินก่อนกินก่อน ล้มอยู่ก็กระเบล ลูกก็ไปมาเป็นอันดับหนึ่ง
อะไร
พี่เรามาตั้งเจ็ดสิบเจ็ดคิวนะ
หรอหรองั้นหรออุ้ยโอ้มีราดมัสตาร์ดด้วย husky
พี่เราบังอาจโจมตีฮัสกี้เหรอ
อืมขอกิน มาดิมาดิแกจะแกมาดิมาดิ เข้ามาดิราดซอส
โอ้จะมันจะบ้าโดนพลังมันมาตกแมป
อืมมา husky ฉันแก้แค้นให้แกแล้ว
มายังอันดับหนึ่งอยู่เลยอะทำไงดีบ้าจริง
ไม่ต้องทำไงหรอกเดี๋ยวก็โดนแซงไม่ต้องทำไงหรอกบอกเลยเพราะฉันนี่แหละจะล้มจะล้มแกเอง
เออ เฮ้ยหมาไม่ยอมนานๆทีหมาจะเป็นอันดับหนึ่งในเกมอะไรแบบนี้นิน เออ ที่เรามาขอโทษเราดีกันเราเป็นสามัคคีชุมนุมกันเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ
บอกเลยว่าฉันจำจำแม่นด้วย
คลาสสิก Roblox คืออะไร
โอ้ย remap แล้วครับเป็น map โอ้โห map เขียวขจีเลย
เดี๋ยวก่อนหมาลืมเปลี่ยนนี่หมาได้ซอสแล้วไออันซอสมันดียังไงเบล
มันก็ราดซอสบาร์บีคิวไว้บนพื้นแล้วใครเดินเข้ามาก็จะเลื่อนหัวปรูดหัวปราดไงล่ะ แฮก <laughs> แฮกตาแฮกตัวดูนะ
อุ้ย ไม่
ดูประกาศศักดาให้โลกรู้เล่นสเก็ตไหมจ๊ะเล่นสเก็ตไหมจ๊ะ
เออจะ จะ
<laughs> ฉันลื่นซอสแกนะแต่พอดีฉันเสียบบาร์บีคิวได้ก่อนนะ husky อะไรอะอะไร อะไรอะไรเอ้ย
งอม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 ยืนกินแบบแข็งแข็งเนี่ยแหละ อ๊บ หมาก็มีและไอ้ไม้จิ้มฟันน้ำแข็งแบบเวล็อก
อืมลองขนผมก็แทงคุณโดนมาดิ
ดีครับเบ้หรอ
ไอ้หมา
ก็เบ้ลองทำก่อนพี่ลองดูดูอันดับสี่จ้า
อันดับอันดับอะไรไม่สนใจงั้นอ่ะอืมโอ๊ย
นี่ไม่มีใครยอมลงมาเล่นกับเราแล้ววะแล้วหมาจะคิวใครคิวพี่ล็อกนี่แหละเบน
นี่ไง เรียนเร็วไปล้านปีเว้ย ดูอันดับสี่จ้า
ต่างกันนิดเดียวเอง
ต่างมันก็ต่างจ้า เฮ้ยโอ้โหเทพเจ้าสายฟ้าเฮ้ยพลังมันเท่ดีว่ะทุกคนคอยดูนะเดี๋ยวพอมันชนะปุ๊บมันเลิกเลย
นี่ พี่ล็อกคิดจะทำอะไรจ๊ะงงงงง
อย่า หน่อยแน่มาดิมาดิ
นี่มาดิ มาดิ มาดิ นี่มาดิ husky ร่างทองฮัสเบลพี่ล็อกดูพี่ล็อกดูดู นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยชนะแล้วต้องรีบปิดเกมอ่ะ
เอ้ยขอลองไม้ใหม่อ่ะหน่อยเด้สวับสเต็กเนี่ยทีเดียว
เอาไปลองไปลองไปลอง
ลองกับแกได้แหละไอ้บาโก้เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ อะไรอ่ะ
อะไรอะพี่
ไม้ลอยถ้อยลอยถ้อยลอยถ้อย
เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ล็อกตัวแยกแล้ว
อ๋อเฮ้ย husky พี่รู้ละเดินมานี่ดิเดินมานี่ดิ เดินเดินมานี่ดิ เน่มันทำไมทำแบบนี้
เดี๋ยวพี่ลองมาดูอีกทีเนี่ยร้อยหกกับเก้าเก้าไปเหรอ